ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสัมมุขีภาวสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องความถึงพร้อม ของศรัทธา ความถึงพร้อมไทยธรรม ความถึงพร้อม พระทักขิเนยบุคคล เมื่อ ทั้งสามสิ่งพร้อมกันแล้ว ผู้กระทำ ผู้ประพฤติปฏิบัติ จักได้ ประสบกับ บุญมาก หรือได้รับผลตอบแทนมากนั่นเอง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะความพร้อมแห่ง ธรรมสามประการ กุลบุตรผู้มีศรัทธา จึงประสบ บุญมาก คือหนึ่ง เพราะความพร้อมแห่งศรัทธา กุลบุตรผู้มีศรัทธา จึงประสบ บุญมาก สอง เพราะความถึงพร้อมแห่ง ไทยธรรม กุลบุตรผู้มีศรัทธา จึงประสบ บุญมาก สาม เพราะความพร้อมแห่ง ทักขิเนยบุคคลคือบุคคลผู้ ควรรับทักษิณา กุลบุตรผู้มีศรัทธา จึงประสบ บุญมาก ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกายติกานิบาต พระไตรปิฎก เล่มที่ยี่สิบ ข้อที่สี่สิบเอ็ด หน้าที่ สองร้อย ห้า พระไตรปิฎกฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสูตรสูตรนี้ พูดถึงผู้ที่จะประสบ กับบุญมาก ก็ต้องมีศรัทธาต้องมีเครื่องไทยธรรม ต้องมีผู้รับคือพระทักขิเนยบุคคล เมื่อประกอบกับสามสิ่งนี้แล้ว ผู้ทำ ก็จะได้รับบุญรับอานิสงส์มากนั่นเอง ทุกวันเราควรจะทำกุศลให้เกิดขึ้นกับจิตของเรา เพื่อเป็นกำไรชีวิตในขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ หลังจากตายแล้ว กุศลผลบุญที่ทำไว้จะเป็นเสบียงบุญสืบต่อไป ให้ถึงมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง